สวัสดีค่ะ จักรวาลนาคนายม Newnoi Announcer ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้หน่อยจะมาแนะนำคลาสใหม่ของหน่อยค่ะ นั่นก็คือคลาส iVoice for Audiobook ค่ะ คลาสนี้นะคะหน่อยก็จะเปิดสอนนะคะ ให้สำหรับคนที่มีความรักการอ่านนะคะ แล้วก็อยากจะมีหนังสือเสียงเป็นของตัวเอง คนที่เป็นนักเขียนผู้ประพันธ์นะคะ มีหนังสือของตัวเองแล้ว อยากจะมีหนังสือเสียงของตัวเองด้วยนะคะ คนที่อยากเป็นนักพากย์เสียงรับจ้างอ่านหนังสือเสียงนะคะ คนที่อยู่บ้านทำงานที่บ้านหารายได้เสริมรายได้หลักได้เลยนะคะ อยากใช้เสียงตัวเองให้เป็นประโยชน์ อยากพัฒนาการด้านเสียง เรียนคลาสนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ คลาสนี้ก็เรียนผ่านวิดีโอค่ะ แล้วก็เรียนเวลาไหนก็ได้นะคะ เรียนที่ไหนก็ได้ มีทั้งหมด สิบห้า บทเรียนนะคะ มีแบบฝึกหัด มีสคริปต์จริงนะคะ ที่เป็นลิขสิทธิ์ของหน่อยเองเลยนะคะ เรียนจบก็แนะนำช่องทางการขายเสียงให้นะคะสำหรับงานหนังสือเสียงนะคะ การต่อยอดงานหนังสือเสียงนะคะ ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เอาจริงๆนะ รับจ้างอ่านหนังสือเสียงหนึ่งเล่มนะคะ ยังไงก็ราคาเกิน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอยู่แล้วนะคะอ่าเรียนได้ตลอดชีพค่ะ เป็นวิชาชีพนะคะ หน่อยรับรองเลยค่ะว่าจบคลาสนี้ไปนะคะ คุณสามารถทำหนังสือเสียงได้อย่างแน่นอนค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะ หนังสือเสียงคืออะไร การเตรียมความพร้อมก่อนที่จะอ่านหนังสือเสียงนะคะอ่าการวอร์มเสียงระดับโทนเสียงต่างๆนะคะ การอ่านหนังสือเสียงในหัวข้อต่างๆ ซึ่งแบบเยอะแยะมากมายที่หน่อยเตรียมให้คุณนะคะ รวมถึงช่องทาง การหางานนะคะ และที่สำคัญการอัดเสียงจากที่บ้าน อัดหนังสือเสียงให้สมบูรณ์แบบทำอย่างไรนะคะ หน่อยมีสอนไว้หมดเลยค่ะ รับรองว่าคุณเรียนจบไป คุณลงมือทำได้หนังสือเสียงเป็นของตัวเองอย่างแน่นอนค่ะ คลาสนี้นะคะ หน่อยเต็มที่มากๆเลยนะคะ หน่อยจัดทำเตรียมหลักสูตร เอาเป็นว่าดูคลิปวิดีโอแล้วลงมือทำตามได้ทันทีค่ะนะคะ คลาสนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจใครชอบ ใครอยากจะลงเรียนนะคะ ก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ และหน่อยก็จะมีการตรวจการบ้านให้คุณ รับรองว่าเอาส่งจนถึงสุดที่อย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ